ฮะเป็นอะไร ฮะมันใช่เวลายังมันยังไม่ใช่เวลากัญชาจะออกจากบ้านนะลูกนะกัญชามีเวลาออกทุ่มครึ่งนะลูกอันนี้ยังไม่ใช่เวลาออกนะอันนี้แม่ขายของอยู่เลย อันนี้แม่ยังขายของอยู่เลยอะกัญชาอยากออกเหรอ อ่ะกัญชาอยากออกเหรอเดี๋ยวแม่ให้นั่งหน้าร้านแป๊บหนึ่งนะแต่ถ้าลูกค้าแม่มากัญชาต้องเดินเข้าบ้านนะเรียบร้อยน่ารักนะโอเคป่ะแม่ให้ห้านาทีสองนาทีพอสองนาทีพอนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนตกลงกันก่อนตกลงกันก่อนนั่งลงกันนั่งลงก่อนอ่ะโอเคคุยกันก่อนนั่งลงก่อนแม่บอกให้นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนกัญชานั่งลงอ่ะโอเคฟังแม่ก่อนรู้แล้วสัญญาแล้วนะสัญญานี่นั่งลงก่อนไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนี้ต้องเชื่อแม่นั่งลงก่อนนั่งลงแม่จับอยู่นะคะนั่งลงก่อนนั่งลงนั่ง นั่งลงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวนี้ อยากกระเฮียนกระหือรืออยากออกนั่งลงกัญชานั่งลงนั่ง นั่งลงนั่ง โอเค รู้เราคุยกันก่อนถ้าแม่ลูกค้าแม่มาห้ามดื้อ นั่งลงดูไม่คุยละ กัญชาเข้าบ้านเลยถ้าอย่างนี้เข้าบ้านถ้าอย่างนี้เข้าบ้านเลยดูนะคะเขาจะเชื่อแม่ถ้าแม่ทำเสียงดุนะกัญชาถ้าแบบนี้เข้าบ้าน เข้าบ้าน ถ้าแบบนี้เข้าบ้าน ถ้าไม่เชื่อแม่เข้าบ้านถ้าไม่คุยกันให้รู้เรื่องเข้าบ้าน เข้าบ้านเลย เข้า เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ กัญชาเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้า นี่นะคะถ้าแม่มุ้ยดุมากๆนะคะน้องก็จะเข้าอย่างนี้เลยนะโอเควันนี้ก็จะได้ได้เห็นแม่มุ้ยดุแล้วนะได้เห็นแม่มุ้ยดุแล้วนะคะน้องเชื่อแม่นะน้องฟังรู้เรื่องนะคะเห็นไหมได้เห็นแม่มุ้ยดุแล้วนะแม่มุ้ยไม่ตีนะแต่แม่มุ้ยจะใช้เสียงนะคะ เห็นไหม <laughs> ลงให้ดูหลากหลายนะคะว่ากัญชามีหลายอารมณ์นะมีหลายอารมณ์เหมือนกันนะคะอันนี้คือถ้าเขาไม่เชื่อแม่แม่ก็จะต้องดุนะแม่แม่นะ ไปละคลิปนี้ค่ะเช้านี้เลยเกเหตุเกิดสดๆร้อนๆเลยนะคะที่ร้านกาแฟมหานครนะนั่งนั่งนั่งละนั่งละนั่งละดื้อไงกัญชาดื้อไง กัญชาไม่เชื่อแม่ไงแม่บอกว่าให้คอยแป๊บหนึ่งกัญชาก็ไม่เชื่อแม่ไง เห็นปะล่ะไม่เชื่อแม่ก็ต้องเข้าบ้านเลยคราวหน้าอย่าทำมาขอโทษแม่ก่อน ขอโทษแม่ก่อน มันอยู่ไกลไปนะขอโทษแม่ก่อนเร็ว ลุกมาขอโทษแม่ ลุกมาขอโทษแม่ <laughs> อันนี้แม่ปิดประตูแล้วนะคะลุกมาขอโทษแม่น้องอยู่ไกลนะน้องน้องก็ไม่อะไรกับแม่นะดูหน้าน้อง แอบบ๊ายบาย